English for you Easy Peasy เรามาเรียนกันนะคะวันนี้เรามาเรียนเรื่อง I me mine my โอเค I ที่ในฐานะเป็น subject อย่างเช่น I know Cindy นะคะอยู่ข้างหน้า me เป็น object Cindy knows me เราเติม s ที่ knows เพราะว่า Cindy เป็นผู้หญิงนะคะ ฉันรู้จัก Cindy Cindy รู้จักฉัน ต่อไปเรามาดูคำว่า my m y my บวก noun นะคะ แล้วก็ m I N E It's my car m y my มันคือรถของฉัน This car is mine รถคันนี้เป็นของฉัน หรือคือของฉันนะคะ จะสังเกตว่า my my บวกด้วย car นะคะ ส่วน m I N E my เป็น object จำได้ไหมคะ เราประธาน I อยู่ข้างหน้า me เป็นกรรมอยู่ข้างหลัง mine อยู่หน้านาม mine อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ยากเลย Learning tricks นะคะ เราจะเรียนได้ดีก็ต่อเมื่อเรา enjoy เราสนุกกับมัน เรา practice เราฝึกกับมัน ฝึกฝึกฝึก จนกระทั่งเรา understand เราเข้าใจ เข้าใจในระดับลึกนะคะ จะได้ไม่ต้องท่อง โอเคค่ะ have fun นะคะ ขอให้สนุก enjoy bye bye.